สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆนะครับผมวันนี้ พบกับ เด็กชายโก้นะครับ วันนี้มาตัดไม้นะครับคุณแม่มาตัดไม้ให้สองสาวนะครับ เป็นไม้ เขาเรียกไม้อะไรนะนี่กฐินอะไรนะ กฐินพิมานนะครับกฐินพิมาน หรือว่าต้นพิมานนั่นแหละครับผมนะ วันนี้เราก็มา เมื่อปีที่แล้วก็กินต้นนี้นะครับนะมันเหลืออยู่กิ่งเดียวนะครับ ปีนี้ก็โตขึ้นนะครับ ปานก็วันนี้ก็จะมาตัด ให้กับสองสาวของเรานะครับผมดูสูงมากนะครับ <laughs> นี่ เราก็จะ เพราะว่าต้นนี้รู้สึกว่าจะกินดีนะครับมันเป็นกฐินที่ แก่แล้วนะครับจะมีความมัน นะครับน้ำไม่เยอะ นะครับเดี๋ยวเราไปตัดกันนะครับ ครับผม <coughs> อันนี้ก็ตัดได้แล้วนะครับคุณแม่นะครับตอนนี้มันสูงมากเลยนะครับไม่กล้าขึ้นไปอีกนะครับเอาแค่ พอได้กินนะครับเดี๋ยววันหลังเอาเลื่อยดีกว่านะครับมีดมัน เป็นยังไงมีดมันเบาตัดไม่ขาดกิ่งมันใหญ่นะครับ เดี๋ยววันหลังเอาเลื่อยมานะครับวันนี้ก็ได้พอได้กินนะครับ1วัน นะครับ กฐินพิมานนะครับคุณแม่ นะครับตอนนี้ควานก็ขึ้น ลุยหนามขึ้นไปโน่นนะครับ ถึงยอดเกือบถึงยอดนะครับแล้วก็ตัดลงมานะครับตอนนี้ก็ได้ พอให้สองสาว ได้เล็ม นะครับส่วนมากก็จะกินเปลือกนะครับเปลือกกับใบนะครับผมแต่ต้นนี้กินดีมากครับแม่นะครับตามที่ควานโก้ตัดนะครับ บางต้นนี้จะไม่กินเลย แต่ต้นนี้กิน กิ่งนะครับเพราะว่ามันแก่นะครับ หรือว่ามันแก่มากนะครับแล้วมัน อาจจะกรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถกันครับ ครับผมนี่ก็ เรียบร้อยนะครับเหลืออยู่แค่นี้นะครับ1รถนะครับ ก็ วันนี้ก็ น้องเรืองกับคุณยายนะครับวันนี้ ไม่มีสับปะรดกินแล้วนะครับคุณแม่จ๋านะครับ แม่ท่านไหนอยากจะเมตตาสับปะรดนะครับ กล่องละ 1,000 ของปปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะครับ เมื่อคืนนี้ปปไม่ได้ไลฟ์ นะครับ เดี๋ยววันนี้ควานโก้จะเข้าไปดู คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนอยากจะเมตตานะครับนะแจ้ง ให้น้องรุ่งเรืองกับคุณยายนะครับ ก็ขอให้ท่านทักเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือว่าจองออเดอร์ นะครับ น้อง สับปะรดก็หมดแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้ปันโก้หาไม้นะครับ หาไม้ให้น้องได้กินอยู่นะครับผมไม้ก็เมื่อวานก็ได้มาหนึ่งเที่ยวนะครับก็หมดแล้วนะครับ